ก็สวัสดีเพื่อนๆ ผู้ชม วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆ มาชมบรรยากาศ คือใส่น้ำกรด ผสมน้ำยางพารา น้ำยางพาราเนี่ย ก็ใส่น้ำกรดไปแล้ว พอใส่แล้วก็ต้องคนๆ ให้มันเข้ากัน แล้วก็ทำให้น้ำยางพารามันจับตัวเป็นก้อนแข็งตัว เนี่ยเพื่อนๆ ผู้ชม น้ำกรดนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำที่ให้น้ำยางพาราเนี่ยมันจับตัว พูดง่ายๆ จับตัว เมื่อน้ำยางพาราจับตัวแล้วมันก็จะเป็นก้อน ก้อนแข็งๆ ถ้าน้ำยางไม่ได้ใส่น้ำกรดก็เวลาฝนตก น้ำยางก็จะละลายไปกับน้ำฝน เพื่อนๆ ผู้ชมเนี่ย อย่างเงี้ย ละลายกับน้ำฝน ก็จะไม่ได้อะไร ใส่น้ำกรด น้ำกรดเป็นน้ำกรด นี่ก็ยางยังไม่เต็มถ้วยเต็มโป๊ะ เพื่อนๆ ผู้ชมเนี่ย ใส่อย่างเงี้ยเลย พอแล้ว ขนาดนี้ก็พอ แล้วก็คน คนแล้ว ช่วงนี้ก็เดือน 11 เดือน 12 แล้ว น้ำยางก็กำลังไหลกำลังออก ในช่วงเดือนตุลา พฤศจิกา ธันวา กันยา ถ้าฝนตก เวลากรีดยางก็กรีดไม่ได้เต็มที่ เพราะฝนตกบ่อย ถ้าฝนตกก็กรีดยางยาก เพราะว่ากรีดไม่ได้ เพราะยางมันเป็นน้ำ พอฝนตกแล้วมันละลาย พอละลายแล้วก็ยังกรีดไม่ได้นั่นแหละ ใส่น้ำกรดก็ใส่ไม่ทันหรอก นี่เพื่อนๆ ผู้ชม ใส่เข้าไปแล้วก็แข็งตัวหรือจับตัว ตัวกันแล้วทีนี้ จะจับตัวกันอย่างนี้เลย เป็นเหนียวๆ ข้นๆ เพื่อนๆ ผู้ชม ก็ได้ประมาณสัก 3 มีด 4 มีดก็ขายแล้ว ได้4 มีดอีก4 มีดก็คือ8 มีดรวมแล้ว8 มีด ขายกัน ให้เพื่อนๆผู้ชมเนี่ย มันแห้งไปหน่อย หลายชั่วโมงมันก็แข็งตัวเหมือนกัน แล้วก็ใส่น้ำกรด เผื่อฝนมันตก ไม่มาก ต้นไม่ค่อยออกต้นออกน้อย ต้นมันออกน้อยก็ต้องออกน้อย เพื่อนผู้ชม มันก็ ออกพอรู้สึกว่าออกเยอะเต็มถ้วย มันเป็นก้อนแล้วนี่เพื่อนผู้ชมนี่ ก้อนก็มันก้อน น้ำยางก้อนขี้ยางนี่ แล้วก็คนคนคนให้มันแตก แตกแล้วมันก็จะจับตัวแข็งตัวกัน ประมาณสัก 3-4 นาทีมันก็แข็งตัวแล้วนี่ นี่แข็งเลยนี่เป็นหนืดๆเป็นเหนียวๆฝนตกมาประมาณสัก10 นาทีก็ไม่เป็นไรเลย เพื่อนผู้ชม ช่วงนี้แดด จ้า วันนี้แดดจ้าเมื่อวันฝนตก แล้วก็คน เสร็จแล้วไป อีกต้นใหม่ หญ้าขึ้นเต็มไปหมด แต่ตัดหญ้า ธรรมดา เวลาเรากรีดยางแล้วนี่ เราจะ พ่นยาฆ่าหญ้าไม่ได้นะมันจะ ไปถูกกับพวกแผลที่เรา กรีดยางนั่นแหละแผลยาง มันจะไม่ดี เพื่อนผู้ชมไม่เป็น แล้วก็ลากเข้ามาเนี่ยเวลาเรา ฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ยพวกนี้มันจะตายมันจะเหี่ยวตายนี่ อันตราย น้ำยางก็ไม่ได้ก็ไม่ออกแล้วน้ำยางไม่ออกแล้วทีนี้ เขาต้องให้ เอาเครื่องตัดเอาเครื่องตัดหญ้าเรานั่นแหละตัดตัดตัดไป ก็ใส่น้ำกรดเข้าไป เพื่อนผู้ชม แล้วก็คน คนให้มันเข้ากัน เข้ากันเสร็จแล้วมันก็ จะทับตัวกันนะนี่มันเหนืดๆแล้วไปต้นไม้ ทางคน ทางชาวบ้าน ไปหาของป่าไปเก็บหน่อไม้ ไปเก็บเห็ด ไปเก็บสารพัดที่อยู่ตามป่านั่นแหละ ช่วงนี้ก็เห็ดหน่อไม้ ก็ยังพอมีอยู่ ก็ยังไม่เท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันจะหมดหน้าของมันแล้วช่วงนี้ เพื่อนผู้ชม อันนี้ไม่ค่อยออก บางต้นมันก็ออก บางต้นก็ไม่ออกอย่างว่านะ เพื่อนผู้ชม ป่า โอ้ หญ้าขึ้นเต็มหมดเลย ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่หรอก จะรกขนาดไหนก็ตามพวกหญ้า ยางพารานี่มันรากของมันมาก มันสามารถกินน้ำ ดูดอาหารได้เก่งกว่าที่พวกต้นไม้ทั้งหลายนะ พวกหญ้าพวกอะไรนะ พวกนี้ก็ดูดอาหารไม่ค่อยเก่ง รากมันไม่มาก อันนี้รากมันมาก บางต้นมันก็ตายนึ่งแล้วเนี่ย เพื่อนๆผู้ชม นี่มันตายนึ่งมันไม่ออก เวลาเราไปกรีด มันมีแม่น้ำยางเลยเนี่ย น้ำยางก็ดูที่กรีดดูไม่มีแม่น้ำยาง มีน้ำยางเป็น เพราะว่าพวกนี้ตายนึ่ง อะไรมันตายนึ่ง เพื่อนๆผู้ชม นี่ไม่ได้กรีด มันตายนึ่งเลยกรีดรากของมันนะ มันไม่ออกเท่าไหร่หรอกรากของมัน ใกล้ๆกับป่า ที่มองเห็นนั่นเป็นป่าต้นไร่ ป่าไร่ป่าคาย เพื่อนๆผู้ชม มี โอ้ ไม่ออกเลยนี่ ออกน้อย ทำไมถึงออกน้อย นี่เขาเรียกว่ามันขาดการเลี้ยงดูของเรา ขาดพวกสารอาหาร พวกปุ๋ย พวกอะไรนี่ มันถึงออกน้อย เป็นต้นยางตายนึ่งนะ เพื่อนๆผู้ชม ก่อไร่ ก่อคาย เพื่อนผู้ชม อ่ะ ก็คงจะจบคลิปนี้ก่อน เพื่อนๆผู้ชม สวัสดี